วิทยาลัยชุมชนปัตตานี สถาบันการศึกษาที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นแสงสว่างทางปัญญา และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับคนในชุมชน ด้วยหัวใจที่ยึดมั่นศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มุ่งสร้างการศึกษาเพื่อทุกคน เชื่อมโยงคน ชุมชน และวัฒนธรรม สู่ความเข้มแข็งและยั่งยืน และสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่เป็นจุดเน้นของวิทยาลัยชุมชนปัตตานี คือการอนุรักษ์ สืบสาน และสร้างสรรค์งานช่างศิลป์ท้องถิ่นชายแดนใต้ จากงานแกะสลักไม้ที่วิจิตรบรรจง ดังปรากฏให้เห็นจากบ้านเรือนโบราณ ศาสนสถาน และข้าวของเครื่องใช้ งานว่าวเบือมัดที่เคยโบยบินบนท้องฟ้า เพื่อพยากรณ์ดินฟ้าอากาศของเจ้าเมืองปัตตานีในอดีต งานเรือพระที่เป็นประเพณีชาวพุทธมาอย่างช้านาน ล้วนแล้วเป็นภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษที่มุ่งมั่น รวบรวม อนุรักษ์ สืบสาน และต่อยอด ภายใต้งานวิจัยช่างศิลป์ สู่ศูนย์เรียนรู้ที่ให้บริการวิชาการและยกย่องครูช่างศิลป์หัตถกรรม ให้คงอยู่คู่ภูมิปัญญาในปัจจุบัน พลังขับเคลื่อนทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยบุคลากรของวิทยาลัย ที่ประกอบด้วยข้าราชการ 15 คน พนักงานราชการ 13 คน และจ้างเหมาบริการ 26 คน ในปีงบประมาณ 2568 วิทยาลัยได้ดำเนินงานตามพันธกิจ 4 ด้านที่นำไปสู่ความสำเร็จ ด้านการจัดการศึกษาที่เปิดโอกาสการเข้าถึงการศึกษาระดับอนุปริญญา 8 สาขาวิชา 3 สถานที่เรียนรู้ มีนักศึกษาใหม่ 572 คน ที่บรรลุเป้าหมายมากกว่าที่กำหนดถึงร้อยละ 150.52 รวมนักศึกษาทั้งสิ้น 1,324 คน ด้านบริการวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการสร้างอาชีพ และยกระดับเป็นผู้ประกอบการร้านค้า เช่น ร้าน 89 คาเฟ่บิงซู ด้านการวิจัย พัฒนานวัตกรรมชุมชน และสร้างองค์ความรู้ใหม่ จนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม โครงการวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา จากอัตลักษณ์และฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น ในคราวประชุมวิชาการสถาบันวิทยาลัยชุมชน ด้านการทะนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม รวบรวม อนุรักษ์ สืบสาน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างมีชีวิต สู่คลังความรู้ ฝึกอบรม สร้างอาชีพ สร้างรายได้ จนเป็นอัตลักษณ์ของวิทยาลัย ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการขับเคลื่อนงานในระยะสุดท้าย โดยเบิกจ่ายร้อยละ 70.58% ทั้งนี้ วิทยาลัยมีแผนการเบิกจ่ายเมื่อสิ้นงบประมาณร้อยละ 100 ปีงบประมาณ 2569 วิทยาลัยขอรับการจัดสรรงบประมาณ 8.7 ล้านบาท 8 แผนงาน 32 โครงการ เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนสอนศาสนาเอกชน ยกระดับสถานประกอบการเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับเด็กและเยาวชน กลุ่มเปราะบาง และประชาชนทั่วไป ยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน ส่งเสริมศักยภาพด้าน AI และต่อยอดงานช่างศิลป์ ผ่านศูนย์เรียนรู้ช่างศิลป์ อันเป็นอัตลักษณ์ของวิทยาลัย แม้จะมีข้อจำกัดด้านบุคลากร บริบทพื้นที่ที่มีความไม่สงบ อุทกภัย และประเพณีความเชื่อ ศาสนา แต่ทุกอุปสรรค เราก็ยังทำงานด้วยพละกำลังที่เต็มเปี่ยม เพื่อร่วมพัฒนาคน ชุมชน สู่ความเข้มแข็งและยั่งยืน ก้าวไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ จนเกิดการยอมรับในทุกวันนี้